เออ เสียโดงเสียโดง สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับโอ้ยฝนสิตกพี่น้อง นะครับ อ่ะเสียโดง เบิ่งเสียโดงสิไปเกี่ยวทางไหนเนาะนี่เนาะ <laughs> ครับ รถอ่าเสียขวัญครับรถเกี่ยวเสียน้องไส้เสียขวัญ นะครับนครบัวงามเออทีมงานด่วนนครบัวงามเพิ่นว่า นี่ ตู้แอร์ครับผม นะครับตู้แอร์ อยู่ในนี่อยู่ในเขตตำบลนี่ก็มีอยู่ อ่าเจ็ดสิบสองคันนะครับแล้วก็ร้อยห้าคันหนึ่ง นะครับที่เป็นตู้แอร์ ก็คือรถเสียขวัญรถคันนี้นี่น่าจะเข้าฤดูกาลนี่น่าจะเป็นฤดูกาลที่สี่ นะครับเข้าปีที่สี่ละ นะ ตั้งแต่เพิ่นซื้อมานะครับ หนึ่งฤดูกาลที่สี่นะครับ นี่ ปีนี้ละที่สี่ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม เฮาน้ำกลนน้ำกลแลน้ำกลรถไถกะ เข้าปีที่สองโอ้จะเอาเงินใส่มาซื้อเนาะ <laughs> เสียขวัญนี่ก็อยู่อิสราเอลคนครับเสียขวัญ เสียขวัญนี่เป็นรุ่นเดียวกันก็เสียตินนะครับ รุ่นเดียวกันก็เสียตินแต่ว่าเพิ่นอ่า ถนัดในแนว ไปเฮ็ดงานเมืองนอกนะครับ อันนี้เฒ่าแก่เก่าก็โทรมาเอาว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยได้ไปสามปีนี้ละว่าซั่น บ่ฮู้ว่าสิมื้อใดสิได้กลับมาพักบ่ฮู้คือกันนะครับ บ่ฮู้ว่าสิกลับมาพักหรือกลับมาเลยว่าฮู้เพิ่นอยู่ อ่าทักทายกันอยู่ในเฟซในหยังอยู่นะครับกับเสี่ยขวัญ อันนี้น้องชายเพิ่นครับ ตะโดงตะโดง ชายเพิ่นเอารถไปเกี่ยว แล่นหาเกี่ยวข้าว ใช้เดียวครับช่วงนี้ ยกเว้นช่วง เกี่ยวข้าว หอมมะลิข้าวใหญ่นะครับแล้วก็ข้าวข้าวเจ้าดอหลายๆเพิ่นก็จะมี พี่เขยเพิ่นไปนำนะครับ พี่เขยเพิ่นก็ ค่อยขับรถดำของเสี่ยขวัญไปแก้ข้าวให้เพิ่น อันนี้ผมไป อัดลูกปืนมาครับอัดลูกปืน ตัวตั้งข้อสปริงนะครับผม อัดลูกปืนตัวตั้งคอสปริง เลย แล่นมาพอเพิ่นพอดี นำก้นไปนี่ละ โอ้ ทางอุบลก็ เขาก็อันนี้เป็นเขาหอมมะลิครับ เขาใหญ่นะครับ เขาเขาหน้าปีแต่ว่า เอ่อ มันกำลังจะ ออกร่วงนะครับกำลังจะออกร่วงน่าจะเกี่ยวได้เกี่ยวไล่ๆกันเลยนะครับส่วน เขาเบานะครับเขาสิบห้านะครับเขาสิบห้าก็ สุกแล้วนะครับ พร้อมสิเกี่ยวแล้วแต่ว่า ฟ้าฝนครับบรรยากาศ ท้องฟ้านี่มันบ่เปิดให้จักเทื่อมันก็เลยยังบ่สามารถที่จะเกี่ยวได้ นะครับมื้อนี้ผมก็ออกไปเบิ่งเขาไว้แล้ว เนื้อที่ก็ยี่สิบไร่ครับแต่ว่า เอ่อ ฝนมันตั้งเข้ามา ก็เลยต้องเลื่อนมือนะครับแล้วก็ร้านรับซื้อ บ่ทันได้ขึ้นราคานะครับแต่ว่า ในส่วนของผมเนี่ยผมมี ร้านส่งของผมเองนะครับผมมีโควต้านะครับผม อ่าอยากจะฮู้ราคาเขานะครับทางใดที่เปิดราคาเขาแน่แล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทาง อ่า ทาโพสีนะครับ ทางพี่มูลนะครับ ก็ทักทายมาในเด้อในเขต อ่ารอบๆจังหวัดอุบลเท่านี้นะครับเพราะว่าจะเป็น น้ำยืนน่าจะรวยนะครับ แม้กระทั่งนาเยี่ยนะครับ ทุ่งศรีอุดมนี่แหละ ทางใดเปิดราคาเขาแล้วก็ คอมเมนต์มานะครับว่าราคาเขาทางบ้าน พี่ๆน้องๆซ้ำใดหลายบันไดนี่ครับอันนี้ก็พ่อเกี่ยวแล้วแต่ว่าฟ้าบ่เปิดครับ ก็เลยบ่ทันได้กล้าเกี่ยวกัน นะครับย่านฝนตกห่ำนะครับถ้าเกี่ยวก็ต้องเกี่ยวเลยอันนี้ก็แต่ก่อนเป็นงานผมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นให้ ให้น้องชายเพิ่นเฮ็ดบ้านผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอารถไสเกี่ยวแต่ก่อนผมก็เกี่ยวแต่ว่าฝั่งขวามือนี่คืองานของของของผมหมดครับนี่ นี่ครับที่กำลังเหลืองๆแมนหมดเลย นะครับ อันนี้เป็นของคนรถผมเป็นของ พระเอก นะครับ ตัวนี้รวมๆกันก็อยู่ประมาณวางสิบห้าไร่ นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือตัวนี้ก็ที่กำลังเหลืองตรงข้ามกันนี่ก็ เพิ่นก็มีรถ ดี ซี เก้าห้านะครับของเสียเกียรติเพิ่น คันนี้เป็นเจ็ดสิบขยายปากเก้าห้านะครับนี่คันนี้ มาซื้อมาปีแรกเพิ่นก็ขยายปากใส่ปากเก้าห้าเลย ขยายปากเก้าห้ามันก็ดีอย่างครับคือมันบ่เหยียบเข่า นะครับ แต่ตู้อุ้มก็ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตู้อุ้มบ่ได้ใหญ่ปานใด รถเจ็ดสิบอุ้มแค่ อุ้มแค่ หนึ่งพัน หนึ่งพันกิโลบ่คือหนึ่งพันสองร้อยกิโลนี่แหละครับ ผมบ่แน่ใจ นะครับ ต้องหลีกกันนะครับอันตราย บ่หลีกบ่ได้ <laughs> หน้าผมก็สิออกไปหน้าครับนี่ หน้าเราก็ต่อกันนั่นแหละครับกับของพระเอก
รถเปิดเปิดอยู่
เออเฮ็ดเฮ็ดรถกับบักดัน ไปอัดลูกปืนมา ครับ <laughs> เพิ่นว่าซ่อมรถเปิงเปิงอยู่เพิ่นว่า อุ้ยอุ้ย น้ำมันก็เต็มท้ายรถอยู่ครับ ซื้อน้ำมันมาเตรียมพร้อมไว้แล้ว สิไปเกี่ยวข้าวเหนียวที่ละครับนี่โอ้โหว่าสิไปเกี่ยวหน้าใด ถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวขวานี่ก็แสดงว่าไปหน้าวัดครับ ไปหน้าบ้านนี่แหละหน้าหน้าบ้านพวกผมนี่แหละครับหน้าของแหลมเศร้าโอ้แมนอีหลี <laughs> ถอยมาถอยมา ค่ารถตลาดบ่ ไปอัดลูกปืนรถมาแม่ มีรถมาครับรถมา อัดลูกปืนรถเกี่ยวมา ฮะ รถเกี่ยวผมน่ะ ของผมยังคันเดียวเดียวอีกคันหนึ่งน้องมันเอาไปเกี่ยวอยู่พุ่น ครับ เออ ผมขายออกตัวผมเอาคันใหญ่มาไว้ ครับ ไปแล้วครับ โด่งชัยฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้องโอ้จักสิไปเกี่ยวไหนอ่ะเจอกันไหมคลิปหน้าครับผม เออ